เอาเดินดีๆไปล้มทำไม จะไม่ให้พี่จับมือเหรอ ลุกขึ้นมา <laughs> มาดิ พี่กับน้อง น้องว่าอยากย่างหลายพี่อุ้มกลับบ้านเลย อากาศร้อนคักมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้ะทางสเปน ร้อนเลย ใส่กางเกงขายาวนี่ คือแบบว่าร้อน อ้ายอุ้มกลับบ้านแล้ว คือว่าบ่อยากย่างอะนะ ไอ้ ลูกเอ่อลูกพี่คนกลาง ถือไอติมกลับบ้านก่อนแล้วได้ไอติมละลาย อุ้มธรรมดาบ่ไหวหรอกขี้ อุ้มธรรมดาบ่ไหวจับ <laughs> ขี้เกียจเลยกดคอดีๆนะลูกนะกดจับน้องดีๆเดี๋ยวน้องร่วง เออเดี๋ยวกำลังไปลูก ขี้เกียจกลับบ้านเมื่อยแล้ว บ่เอารถเข็นไป อ่ะเข้าบ้านลูกค่ะ ไอ จับดีๆ
Venga, venga, venga.
Y si lo pones en cámara lenta, pues mira. Ok. No, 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 no. ¿Quieres foto? ¿Sabes? Ya sé. O sea, muy flota.
อืมอืมไป
Una, dos. Cuando la gente se
ลมแรงมากเลยอ่ะ
Una, dos. ¿Quieres foto?
อืมมัมมัมเลยลูกอร่อยอร่อยค่ะมาเด้อกินข้าวนำกันจ้ะ